สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษ ทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน วัดสำโรงเกียรติ อำเภอขุนหาญ จัดงานสืบสานปณิธานงานของพ่อ สานต่องานที่พ่อทำ คิดทำนำเปลี่ยน ปล่อยนกสู่ฟ้า ปล่อยปลาสู่น้ำ คืนต้นไม้ให้แผ่นดิน ถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 5 ธันวาคมค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 5 ธันวาคม 2567 ค่ะ ที่ศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน วัดสำโรงเกียรติ ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ นายทิวา รุ้งแก้ว ประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษ ประธานเครือข่ายศรีสะเกษโมเดล ได้เป็นประธานในการจัดกิจกรรม ถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 5 ธันวาคม โดยมีพระครูสาระพิมล เจ้าอาวาสวัดสำโรง เจ้าคณะอำเภอพยุห์ พระครูบวรศักดิ์ เจ้าอาวาสวัดจำปา รองเจ้าคณะอำเภอกันทรารมย์ นำคณะสงฆ์หมู่ใหญ่เข้าร่วมกิจกรรม มีนายแชล่ม นินสุข ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 นายสมร พาบุตร ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 13 นายเฉลิม สติปัน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 20 นายวิชัย แทนขำ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบักดอง หมู่ที่ 8 นายทองใบ ยอดเอื้อ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบักดอง หมู่ที่ 20 ได้นำพสกนิกรชาวตำบลบักดอง ตำบลใกล้เคียง ร่วมประมาณ 300 คน ถวายราชสดุดี ทำบุญตักบาตร ปล่อยนกสู่ฟ้า ปล่อยปลาสู่น้ำ คืนต้นไม้ให้แผ่นดิน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นายกุหลาบ ศิลป์ประดิษฐ์ ครูผู้นำทางจิตวิญญาณของอำเภอขุนหาญกล่าวค่ะว่า ตลอดระยะเวลา 70 ปีแห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ปวงพสกนิกรใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักร ต่างประจักษ์ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตา ที่ได้ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกาย และกำลังพระสติปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงพสกนิกร โครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ โดยเฉพาะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่เป็นแนวทางให้อาณาประชาราษฎร์ได้ดำเนินชีวิต โดยใช้ความรู้และสติปัญญาเป็นภูมิคุ้มกัน คุณูปการดังกล่าว เพื่อให้เป็นอนุสรณ์แห่งความดี พสกนิกรชาวไทยจึงได้ถวายพระนามให้เป็นพระมหาราชองค์หนึ่งของกษัตริย์ไทย นอกจากนี้ทางรัฐบาลยังได้กำหนดให้วันที่ 5 ธันวาคมเป็นวันชาติไทย และวันพ่อแห่งชาติอีกด้วย และนอกจากนี้เพื่อเป็นการถวายพระเกียรติ องค์การสหประชาชาติยังได้กำหนดให้วันที่ 5 ธันวาคม เป็นวันดินโลกค่ะ